แล้ววันนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่ใน Mercedes-Benz Brabus E-Coupe หกจุดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเสียงเครื่องยนต์จะเป็นยังไงจะดุดันและ กำยำแค่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ รู้สึกว่ารอบเครื่องยนต์นะครับ กดนี่มาตาม คันเร่งเลยนะฮะ ตอบสนองดีมาก เดี๋ยวเรามาลองกันดูครับว่าคันนี้เนี่ยสามารถวิ่งจากศูนย์ถึงร้อยเนี่ยได้ภายในเวลาเพียงแค่ สี่จุดเจ็ด วินาที ถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ระบบเกียร์ก็ ต่อกันได้อย่างนุ่มนวลนะครับ สิ่งที่ผมประทับใจก็คือระบบเบรก เบรกดีมาก
Angels are calling, heaven is crying, crying tears of blood 'cause it was.
ทั่วทุกมิติทุกสัดส่วนของเจ้า E-Coupe หกจุดหนึ่ง ที่ผ่านการศัลยกรรมโดย Brabus เป็นเครื่องหมายการันตีได้ว่ามันพร้อมที่เสริมแต่งความสง่างาม ดุจดาวเด่นในทุกงานโชว์ตัวของคุณ ใช่ว่าความสวยจะเป็นสิ่งที่น่าดึงดูดเพียงอย่างเดียว สมรรถนะแห่งเครื่องยนต์ก็ก่อให้เกิดอยู่ใน Brabus E-Coupe หกจุดหนึ่ง เช่นเดียวกันครับ เครื่องยนต์เบนซินบล็อก วี แปด ความจุ หกพันหนึ่งร้อย ซีซี สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้าที่ หกพันสองร้อย รอบต่อนาที และสร้างแรงบิดขนาด หกร้อยสิบห้า นิวตันเมตร ทำให้ Super Luxury Car Coupe คันนี้มีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง จบลงในระยะเวลาเพียง สี่จุดเจ็ด วินาทีครับ ความเร็วปลายสามารถพุ่งทะยานไปแตะที่ สามร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซุ้มเสียงที่หนักแน่นดุดันเป็นผลพวงมาจากชุดคิดท่อไอเสียที่ผลิตจากสแตนเลสสตีลโดยใช้หม้อพักหลังคู่พร้อมปลายท่อคู่ สอง ชุดแยกซ้ายขวา เพื่อการไหลของระบบไอเสียให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
การออกแบบภายในหรือฟังก์ชันการใช้งานทั่วๆไปก็ รู้สึกก็ก็คงไม่แตกต่างจาก E-Coupe รุ่นอื่นมากนักนะครับ นอกจากเบาะ อันนี้ซึ่งมีตรา Brabus อาจจะแตกต่าง มากหน่อยนะครับทำให้รู้สึกว่าเออเราได้ของ Brabus มาใช้จริงๆนะฮะส่วนหลังคาก็เป็นหลังคาแก้วซึ่งสามารถเปิดได้นะครับ มีตัวกันความร้อน นะฮะ ถ้าใครอยากจะ เอ่อ เปิด รับลมต่างๆก็ ดูดีทีเดียวครับ
ช่วงล่างและล้อแม็กซ์ที่ใช้กับเจ้า Brabus E-Coupe หกจุดหนึ่ง ถูกปรับแต่งองค์ทรงเครื่องชุดใหญ่ให้อยู่ในระดับ High Performance Car ทาง Brabus ได้พัฒนาช่วงล่างรุ่นนี้ให้เป็นแบบ Progressive Coil Spring เพื่อสร้างความนุ่มนวลแต่ยึดเกาะถนนที่มาพร้อมกับระบบเบรกแบบใหญ่ครับล้อ ด้วยดิสเบรกหน้าแบบ หก pot อลูมิเนียมที่ใช้จานเบรกขนาด สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ส่วนเบรกหลังเป็นดิสเบรกแบบ สี่ pot พร้อมคลีบระบายความร้อนหน้าหลังทำให้ไม่ว่าเจ้าดาวดวงนี้จะตกอยู่ในสภาวะคับขันเพียงใด มันก็พร้อมจะสร้างความมั่นใจให้กับคุณได้ทุกเมื่อครับ
ส่วนทัศนวิสัยข้างหน้าก็ดีรอบด้านดีหมดครับหน้าหลัง ประทับใจทีเดียวครับ
นี่เลยครับ ความพิเศษ Exclusive ของ Brabus E-Coupe หกจุดหนึ่ง ซึ่งมันเป็นอีกหนึ่งสุดยอด Complete Car ที่สั่งตรงมาทั้งคันจากประเทศเยอรมัน ที่มันไม่ได้ให้แค่ความหรูหราครับ แต่มันมาควบคู่ความ firm ที่เทียบชั้นระดับรถซุปเปอร์คาร์ซึ่งแน่นอนครับว่าเหล่าสาวกที่ชื่นชอบโลโก้ Brabus นั้นมีอยู่ทั่วโลก และมันก็ขายได้อย่างแน่นอนครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเร็วและความดุดันของ Mercedes-Benz นะครับ คันนี้เนี่ยก็ ตอบได้เลยว่าไม่ผิดหวังครับ Brabus จัดเต็ม
และนี่แหละครับ เจ้า Complete Car สุดมันจาก Brabus E-Coupe หกจุดหนึ่ง ซึ่งให้ความรู้สึกเหมือนซุปเปอร์คาร์